โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่
ขนมหวาน
บ้านขนมหวาน Let's go
ซานิออนเซนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
เล่นสไลเดอร์ข้างบนแล้วโน่นน่ะสันนี้นะ เสื้อเหลือง ลงมาเลย มาเลย ว้าวเอาอีกเหรอน้องเซนขึ้นไหมน้องเซนขึ้นไหม ไปน้องเซนพาน้องเซนไปขึ้นหน่อย มาแล้วทางนี้มาแล้ว มาเลยน้องเซน น้องเซนมาแล้ว ว้าว ตอนนี้ซันนี่เข้าไปในบ้านอะไรเนี่ย คุกกี้รันใช่ไหม บ้านคุกกี้รันโอ้มีแอร์ป่ะข้างในเนี้ย ไม่มีเลยโห ดำเลยทีเนี้ยโอ้ เราก็เข้ามาดูตรงหน้าต่างแล้วก็ ทะลุออกไป เป็นบ้านของเล่นไอ้บ้านขนมหวานเต็มเลย โอ้โห ที่คุณยายเขา วางแผนจับเด็กๆมาไว้ในบ้านขนมหวานนี่เองไปน้องเซนไปบ้านหลังอื่นต่อเลย อันนี้อะไรเนี่ยโซนมีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยเนาะ โอ้ ไป มีน้ำด้วยอ่ะซันนี้มีโซนเป็นน้ำด้วยอ่ะเนี่ย น้ำตกอ่ะ ใช่ปะ มากะลองลูก <laughs> มาละกอง อันนั้นเป็นโซนโดนัทอ่ะ เป็นโซนไอศครีมทางนู้นน่ะ โอ้โห สวยเลย จะเข้าบ้านเหรอ เข้ามา บ้านของอะไรนะ แทคุณบ้านของแทคุณ โอ้ อ้าวน้องเซนน้องเซนอยากกินอันไหนลูกอยากกินอันไหนกินอันไหนอันไหนอร่อยอันไหนอร่อย ตอนนี้อันไหนอร่อยสุด อันไหนอร่อยสุด มีไหนอร่อยอร่อยมั่งอะ ไปดูที่อันไหนอร่อยเร็ว ไปเลยอ้าวตอนนี้อยู่ที่โซนด้านหน้าแล้วนะน้องสวยมากนะมองภาพรวมนี่คือสวยมากเลยน่ารักนะตอนนี้ไปไหนอะ มาทางนี้ นู่นสันนี้เดินตามไปแล้วอะเดินเดินนำไปแล้ว มาอีกโซนหนึ่งนะคะมีถ้ำด้วยมีถ้ำด้วยมีอุโมงค์มีอุโมงค์ขนมหวานหรือเป็นบ้านของใคร ใครรู้ว่าบ้านของใคร บอกกันได้นะคะ ถ่ายรูปหน่อยหันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยทีนี้ถ่ายรูปหน่อย หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยออกมาออกมามองไม่เห็นเลย โผล่หน่อยแอคท่าหน่อยแอคท่าหน่อยหนึ่งสองสามเชะอ่า ไป เออมาละตัวเหลืองตัวเหลืองไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไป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  อุ้ยทำเตี้ยมากเลยอ่ะไปดิ ฮะ ไปเอาไปเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลย อู้ อู้เตี้ยมาก นี่เป็นขนมเค้กบ้านขนมเค้กนี่ อันนั้นสไลเดอร์สไลเดอร์ไปขึ้นข้างหลังสิไปขึ้นข้างหลัง แม่มาจับขึ้นข้างหลังหน่อยร้อนหรือเปล่ามันร้อนหรือเปล่า มันร้อนนะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามารอตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่สดิเอ้ยน้องซานิกำลังจะไปขึ้นสไลเดอร์ตรงนี้นะ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้เหรอ ขึ้นทางไหนอ่ะ ขึ้นทางข้างหรือเปล่า นี่ทางนี้ทางนี้ นี่ ขึ้นทางข้างนี้ นี่ขึ้นทางนี้ค่ะ ไปเลยขึ้นเลย ไป มาแล้วนะ มาแล้วนะ โอ้ร้อนตูดปะ ร้อนตูด ร้อนตูดไหม ร้อนตูดปะ ไม่ร้อนตูดหรอ ร้อนนิดเดียว อืม ไปบ้านขนมเค้กมาน้องเซนมาน้องเซน รับหน่อยรับหน่อย
มารับใกล้ๆ
อืม ฟู ฟู
มารับยายบ้างรับยายบ้าง
ฟู ยายยายยายมา ยายมา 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 ค่ะ ไป อันนี้อะไรอ่ะสไลเดอร์เล็กเหรอ อู้โอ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 ้ นี่บ้านขนมเค้ก บ้านขนมเค้ก บ้านขนมเค้ก งง ปาปาเข้าร่มมาดีกว่านี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่มาแอบอยู่ในไอติมนี้ หันหน้ามาหน่อยเออสวยอ่ะ ไป ไปเข้าร่มเถอะเข้าร่มเถอะแม่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ร้อน อู้ มันร้อนมากเลยค่ะทุกคน ไป ตอนนี้ เราว่าเราปิดคลิปกันเถอะ บ๊ายบายก่อน เร็วสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องซานิด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว อู้ร้อนมากร้อนมากว้าว